ประวัติสังเขปผู้ก่อตั้งคณะภราดาลาซาล คณะภราดาลาซาลก่อตั้งโดยท่านนักบุญยอห์นบัพติสต์เดอลาซาลในปีคริสตศักราช 1684 มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้การศึกษาอบรมเด็กๆเยาวชนที่ยากจน และรู้จักการดำเนินชีวิตที่ดีตามสังคมที่พวกเขาอยู่ ประวัติโรงเรียนลาซาล คณะภราดาลาซาลได้ก่อตั้งโรงเรียนลาซาลณเลขที่ 23 หมู่ 7 ถนนสุขุมวิท 105 แขวงบางนา เขตบางนากรุงเทพ ในเนื้อที่ 43 ไร่ 1 งาน 43 ตารางวา เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2506 ตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนายชินบุญญานันท์ดำรงตำแหน่งผู้รับใบอนุญาตเมื่อวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2506 นายยงยุทธโชติระวี ดำรงตำแหน่งผู้จัดการโรงเรียน และนายชินประกอบกิจดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนลาซาลเดิมเป็นโรงเรียนชาย มีจำนวนนักเรียนแรกรับ 342 คน มีครูทำการสอน 11 คน และภราดาอีก 4 ท่าน โรงเรียนลาซาลได้ใช้อักษรย่อ ล.ซ. เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2506 การดำเนินงานด้านการศึกษาของภราดาลาซาล มีความเจริญก้าวหน้ามาโดยลำดับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2506 จนมาถึงปัจจุบันในปีพุทธศักราช 2518 คณะภคินีลาซาล 4 ท่าน เข้ามาร่วมงานด้านบริหารการศึกษา ซึ่งเป็นคณะนักบวชที่ถือระเบียบวินัยเดียวกันกับคณะภราดาลาซาล ปีการศึกษา 2519 โรงเรียนลาซาลได้รับการรับรองวิทยาฐานะจากกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา 2521 โรงเรียนเปิดรับนักเรียนหญิงเข้าเรียนเป็นปีแรก ปีการศึกษา 2522 โรงเรียนได้สร้างอาคารเรียน 3 ชั้น 1 หลัง สำหรับนักเรียนอนุบาลสามารถจุนักเรียนได้ 700 กว่าคน และโรงเรียนได้รับการอนุมัติให้ขยายชั้นเรียนจากเดิมประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง